สวัสดีครับ ภาษาเห็นอย่างน้อยน่ะ เนี่ยไข่มดแดงป่ะน่ะ มึงเขาไปหาเงี้ยไข่มดแดงวะ มึงป้า หาเงี้ยไข่มดแดงวะวะ ภาษา หามะม่วงนะโอ้นึกว่าเงี้ยไข่มดแดง ถ้ามันสุกก็ตัวนะ นี่นะครับบรรยากาศ หลังทานข้าวเสร็จ นี่สองหน่วยแล้ว ม่วงแก้วเต้
อืม เออ ได้การด้วยแนวตกจัดสรร
โอ้ใหม่มือขึ้นตัวนี้
แม่นอยู่
ต่อย
ต่อยบักม่วง
ง่วงก็ได้ต่อยแม่งก็ได้ นี่นะครับภาษาพามา หามะม่วงไปกินส้มนะครับ แก้ง่วง
โอ้เห็นแตนแตกอุ่นอยู่
นี่ใส่ ไม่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 
อยู่แถวๆนี้ไม่ใช่เอา
ก็ไล่ตอดวะ
บ่ มันก็เอาแนวต่ำ
อืมสีใหม่แล้ว สมมันวะเพราะมัน
ๆบ่ชมปานใด
ว่าปันไดนะอู้
โอ้ คุณยังเป็นดอกเลย
คือมีงาเดียวกับดอก หลงเหลือ
เป็นไปเรื่อย
นี่นะครับมะม่วง
นี่เด้ทางนี้ก็เป็นดอก
ฮะ อืม
ทางนี้ก็มี
อันมือนั่นไปเฮียอยู่ใส่ไข่มดแดง
พูนอยู่หน้าพุ่น
ลงไปมือบ้านเลยบ่
ทางนาแมน
อืม
โอ้มันเน่าเนาะมันบ่สุก บักม่วงสุกมีแต่เน่า
อืม ตัด เอาปะหน่อยหน่อย
พอแล้ว
นี่หน่อยหนึ่ง
เขาต้อยเอาไปอันนั้น
เน่าปะ
อืม เขาต้อยเอาไปดอง
อู้ม่วงงามเลยปะ
โอ้ มันเป็นกระทายหาหกหมื่น
ตอนนั้นแหละ
พอพัน
มันเหยียบเสียนปะ
<laughs> เห็นกันแท้นาบ่ได้ติก้มใส่โลดบ่
จีดันปะ
เออเพิ่นสิดัน
โตแสนเนี่ยพ่อ โตจักแสน หวานว่าอยู่ปะ
แสน
ตัวละแสนนะครับนี่
บ่ว่าแล้ว
หาหมื่นมาอยู่เลยครับ
พอพันเนาะ
พ่อพันพ่อพัน
คุณฟ้ากับแขนอันตันเนาะ
เอาไปผูกแถวนี้แหละครับหญ้าหลายหลายแถวเนี่ย นี่นะครับ หญ้าเขียวนะครับแถวนี้เอาซูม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  นี่ตัวละแสนนะครับ บามันน่าจะบามัน เป็นบรรยากาศ ที่บ้านลุงเสือนะครับ เมื่อกี้ก็ประสานงานไปทางบ่าวนุแล้ว น่าจะยังไม่ได้มาเนาะ ต้องรอรอติดตามนะครับ รอตามข่าว
แม่น
ว่าจะได้มาหรือไม่ โอ้เจ้าประแดก เอ้ย
อ่า
โชกโชกโชก ไอวิทย์
นี่นี่ไก่วิด
<laughs> เข่าฐานย่องขึ้นเข่าฐาน
อ่า
ไอ้ย่องเว้นเข่าฐาน ย่องขึ้นออกหากิน
โอ้ยมันแก่แล้ว พอดีดองเลย
อืม
ถ้า เมื่อยไปเมื่อยไปต่อยเอา มันปู มันบ่เปรี้ยว ปานใดบักม่วงแต่มันแก่แล้วมันจะมัน
ม่วงแก้วนะครับ
แต่ถ้ามันสุกหวาน
อืมไล่ไหล
แต่ตอนนี้น่าจะเปรี้ยว ต่อยมาจากโล
ลายลูกอยู่ สามสี่ลูก
หาเล่นในเมืองว่าวะ ติดต่อเน็ตป่ะ
ไป
ชวนภาษาไปหาสร้างคอนเทนต์
ไปก็ไปเดี๋ยวถ่าสมแบมาก่อน
อืม แม่สิบ่ไปนำบ่ไปนำกันก็ไป
ไปอยู่บ่
ชวนเพิ่น ไปเล่นนำกัน
ถ้าถ้าเอาคลิปเซอร์ไพรส์ก่อน เดี๋ยวจะมาก่อนนะ
อยู่ในงานนอนเห็นบ่
แมน
รู้จักร้านอยู่บ่
รู้ก็ข้างใต้กับป้าเลยเป็นชื่อป้าได้หันอยู่
อืม อืม อืม
เงินใหญ่
ของที่ที่บ่
พี โอ ที
ขนาดรหัสผ่านยังเป็นมือป้าสาเลย
แมน ป้าสาเป็นคนติดต่อ โอ้เหลืองเหลืองเหลือง
เพราะอับ
เดี๋ยวเบิ่งอันนี้ก่อนมันสุกเน่า
อืม
โอ้ยเสียดายเนาะ
เบ็ดหน่อย
โอ้ลุงเสือเราไปนอนอยู่พูนไป
อยู่ไส
เราไปผูกไปนอนอยู่พูนอยู่ห้องไฟ
มันเย็นเนาะ เดี๋ยวไปกวนลุงเสือนะครับเดี๋ยวกินมะม่วงอ่ะ
แจ่วสูตรเด็ดอันนี้น่าจะฝีมือบ่าว เอาบิ๊กบ้าง
ภาษาภาษา
ภาษานี่แหละ
หาวิกบรรทมอยู่เข้าฐาน
บางอีกอืม
เข้าฐาน บ่าวบิ๊กเข้าฐานอันนี้ก็
อืม
เออคือว่าสิเอาต้นไม้ลงลุงเสือมาดึงต้นไม้ลงเอา ไม่ใช่ละเดี๋ยวเดี๋ยวไปกระตุ้นกัน
เราว่าบ่
มันว่าสิดึงลงในหมู่บ้านเนี่ย
บ่
ลุงเสือ ลุงเสือไปใช่ปะ ตามหาลุงเสืออีกแล้วภารกิจนี้ นอน อาจิเสือนี่ดึงต้นไม้ลงนะ เสือพักผ่อนอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะดึงต้นไม้ลงนะครับเดี๋ยวให้ลุงตื่นก่อน เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ MU NINE Channel นะ
เห็นบ่
นอน ทำเพิ่นตื่นกัน
บ่ ว่าเราหลับ
ฝึกเสื้อกับดึงลงมาแล้วเนี่ย
อืมนั่นมันสิสุกแล้วเอง เอาชิม มันมันไม่ไม่เปรี้ยวแล้วรุ่นนี้มันแก่แล้ว
หมวดชิมหมวดชิม อืม
โอ้ยแต่แต่
สีก้อนพร้อม
ปลาแดกกระซิว
อืมมันไม่มันไม่แบบ
ไม่เปรี้ยวมันมันแล้ว
หวาน
ม่วงแก้วถ้าแก่แล้วมัน
แซ่บปะ
น้ำมันหวานเลย
มะม่วงแก้ว ปลาแดกกันนัวนะครับ กินน้ำกัน
ปลาแดกอันนี้ก็ใส่
จะอาดมากินมะม่วงจะอาด
อ๋อ
มา
โอ้กินอีกแล้ว
กินเบิดมือครับอยู่นี่
กินมือเลย
กินอย่างเดียวบ่ต้องถอย
หาคอนเทนต์เขาต้องหาคอนเทนต์ เราส่วนภาษาไปในเมือง
มา
ถาสมแบกกัน
ต้องให้คุ้มนะแต่ละอาทิตย์มา บ่เห็นสมแบ่บ่ สมแบ่ได้สองสามคลิปแล้วก็คุ้มแล้วเด้นะ
<laughs>
โอ้คลิปละห้าหกหมื่นภาษายังบ่ได้
งาน ตัวเอ็มยังหายากอยู่
แม่น
หาเงินอยู่
เต็มที่ได้สองหมื่น มีคลิปอัน น้ำมนต์โอมมื้อนั้นได้สามหมื่นกว่า
ไปห้าสิบครับ
บ่ไกลหรอกขับรถแป๊บเดียวนึง